วันนี้พามาดูโซลินอยด์ครับผมเนาะก็สี่ตัวพ่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับมี เอฟ ซี ถามว่ารถผมใส่สองตัวแล้วบีบติดติดขัดขัดๆมาไม่มานะครับนี่อย่างแรกเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าไอตัวสายขั้วบวกขั้วลบเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับเนี่ยสายขั้วบวกขั้วลบนะครับ เนี่ย เราต้องดูนะครับว่าสายขั้วบวกขั้วลบไม่ใช่ว่าจะใส่สายไหนก็ได้นะครับผมเหมือนตู้ลำโพงครับนะ ใส่ด้านไหนก็ได้ครับ ดังเหมือนกัน ตัวนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นลบครับผมเนาะเป็นลบแล้วก็อีกสายหนึ่งตัวนี้เป็นบวกนะครับ ผมได้จำไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่กาวลงมานี่เหน็บเลยนะครับเหน็บเลยครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่านะ ตัวไหนที่ไม่ขึ้นไฟคือว่าตัวนั้นน่ะ เราต่อผิดนะครับผมอ่าดูที่มือนะครับเนี่ยผมจะบีบแตรค้างนะครับ มันจะมีไฟขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม นี่นี่คือสวิตช์มันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่าถ้าเราบีบแช่นะครับ ถ้าเราบีบแช่แช่ติดหมดเนี่ยคือตัวนี้ต่อต่อถูกนะครับเนี่ยตัวนี้ต่อถูกครับอ่าถ้าเราบีบแช่ไฟมันจะขึ้นแช่เลยอ่าหรือว่าจะเอาแบบรัวๆก็ได้เนี่ย เห็นไหมครับ สามช่าแบบเอาแบบรัวไปเลยอ่ะเนี่ย ถ้าขึ้นไฟอย่างเงี้ยคือว่า ต่อถูกนะครับขั้วบวกขั้วลบต่อถูกนะครับ แต่ถ้ามีตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ ถ้าต่อขั้วลบ ชนกับขั้วบวกนะครับ ถ้าเป็นโซลินอยด์สองตัวนะ ทีเนี้ยมันจะเป็นมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นอยู่กับรีเลย์ตัวกล่องควบคุมด้านหน้านี่อ่า ผมก็จะบีบเป็นสวิตช์รัวเลยรัวก็ได้นะครับนี่ รัวเลยมา นี่ครับ น่ะ เห็นไหมครับ ก็ขึ้นครบสี่ตัวนะครับขอแค่เราต่อถูกขั้วบวกขั้วลบให้อยู่เหมือนกันนะครับ จะใส่สองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับ จนกว่าจนกว่าเราจะใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวไฟมันจะไม่สั่งจ่ายเองนะครับ ตัวรีเลย์ในกล่องควบคุมที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อ่ากดแช่เห็นไหมก็ดูได้ง่ายๆครับ ถ้าต่อผิดไฟมันก็จะไม่ขึ้นนะครับผมเนาะก็โอเคตามนี้ครับ